บ่ได้คา แล้วว่าลาวจอดสูบยาซื่
อ อ๋อ บ่ได้จอดสูบยาเด้
บ่ได้จอดสูบยาเด้ ทีเดียว
โอ้ย บึ๊บไปเดี๋ยวซื่อๆ เลย มองบ่ครับ
หาท่าดีๆ เด้อลูกพี่เอ้ย
ลงมาจากเบิ่งหม่องลง
ฮะ เอามือย่างมึงเลยติ
ย่างมึงแล้ว
บ่กล้าอันบ่
ลงมาอีกดีกว่า
เออ
ย่างมึงบ่กล้าลงมาเลย
แต่รถเกี่ยวยังคาเนาะ รถแมคโครกล้ามาติ เอา ถึงบ่ เอาใส่ดูพี่ ถึงบ่ ใส่แข้วบ่ อยู่บ่ล่ะหู
หูดีบ่
อ๋อ สองเส้นนี่ดอกเว้ย ไปหนีเฮาบาดกันสลิงขาด นั่งใกล้หลาย ยก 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 มันสิหลุด มันสิหลุด หงายมือออกจังไง เออ หงายมือออก แม่นเลยบาดนี่ อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นสตาร์ทเครื่องก่อน กองเชียร์มากมาย
ไอ้น้อง เจ้าสูบกับพ่อปู่มา สูบก็เห็นลูก
บ่แล้ว บ่ได้สูบแล้ว
โอ้ย ก็พ่อสูบกับพ่อปู่เนี่ย บอกเรารู้เลย
บอกเราเด้อ เดี๋ยวจะฝากจริงเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวแนวไหน เดี๋ยวสตาร์ทรถเลย
มันสิหลุด อันนี้มันสิหลุด
บอกปู่ก่อนสิ
เออ บอกปู่ก่อน
เอาเดี๋ยว
เอาใส่ฟัน เอาใส่ฟัน
เอาใส่แข้วเนี่ยมัน
ใส่แข้วก่อน
เออ ปลด ปลด ปลดแล้วเนี่ย เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนท่าใหม่ ยืดมือไป เออ ใส่แข้วเลย ใส่แข้วขี้ริม ริม ริม ใส่แข้วริม เออ
ใส่แข้วกูเลย
ใส่กลางสีกเลย
เอาใส่แข้วทีละแข้วก็ได้ครับ
เอาใส่นำกันนั่นล่ะ จั่งสิดึงท่อกัน เอาในมือห้องไว้นะ มันยังอยู่ เอาคำเข้ามา มา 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 พี่หลุด เอาในมือนี้นะ